สวัสดีนะทุกท่าน เราก็เทพื้นเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นขั้นตอนการรอปูนมันแห้ง แล้วก็จะได้ขัดนะทุกท่านนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันกับที่รอปูนเนาะ ปูนรอบนี้เนี่ยที่เราเทเนี่ย เราเทได้สวยมากเลยทุกท่าน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมได้ทำการฉีดมาร์กนะทุกจุดเลยที่อยู่ตรงเสานะ เราก็ลาดปูนให้มันเสมอกันเป๊ะทุกส่วนนะ เดี๋ยวเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการขัดนะ เดี๋ยวก็รอไปก่อนนะทุกท่านนะ อ่ะ ก็จะมาสอบถาม FC เนาะ ว่าขนาดห้องเนี่ย 5 คูณ 4 ขนาดห้อง 5 คูณ 4 อิฐบล็อกเราก่อขึ้นมาสี่ก้อนนะ อิฐบล็อกเราก่อขึ้นมาสี่ก้อน ต้องสั่งอิฐบล็อกกี่ก้อนนะฮะ คำนวณให้หน่อย ใครที่คำนวณเป๊ะนะฮะ อิฐบล็อกเราก่อขึ้นมาสี่ก้อน เดี๋ยวผมคำนวณเล่นๆก่อนนะ คำนวณการสั่งอิฐบล็อกก่อนนะฮะทุกท่าน เดี๋ยวหาตลับเมตรมาก่อน อิฐบล็อกก้อนหนึ่งมันความยาวมันเท่าไหร่ เดี๋ยวไปวัดดูก่อน ความยาวของอิฐบล็อก ทั้งหมดมัน 40 เซนเนาะ 40 เซน 40 เซน อันนี้ 19 เซน ความยาว 40 เซนนะ 40 เซน เดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขมาก่อน ความยาวอันนี้ 40 จากนี้มานี่ต้องใช้กี่ก้อนหนึ่งแถว เดี๋ยวจะคำนวณก่อนนะทุกท่าน เดี๋ยวจะคำนวณจากเสานี้นะ มาเสานี้นะฮะ นี่มาเสานี้ มันใช้ทั้งหมดกี่ก้อนนะ 4 เมตรเนาะ 40 จากเสานี้มาเสานี้มันใช้ทั้งหมด 10 ก้อนนะทุกท่านนี่นะ 40 คูณ 10 เท่ากับ 400 ก็เท่ากับ 4 เมตรนะฮะ 4 เมตรนะฮะ ถ้าเป็น 5 เมตรล่ะ 5 เมตรก็ 15 หรือเปล่า คูณ 15 หรือเปล่า 5 เมตรก็น่าจะประมาณ 10 12 หรือเปล่า 13 เนาะ 13 ก้อน อันนี้คือ 5 เมตร ใช้ 13 ก้อนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมรู้แล้วนะฮะ ฝั่งนี้จากนี้เสานี้มาถึงตรงนี้เนี่ยใช้ 10 ก้อน จากเสาโน้นไปถึงเสาโน้นใช้ 13 ก้อนนะฮะ เดี๋ยวจะคำนวณนะฮะทุกท่านว่ามันเท่าไหร่ทั้งหมดอิฐบล็อกสี่ก้อนเนาะ เดี๋ยวจากฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้มาถึงตรงนี้ กับฝั่งโน้นมาถึงตรงโน้นนะ อันนี้คำนวณแบบคร่าวๆนะฮะ เราต้องไปลบประตูหน้าต่างออกอีกนะฮะทุกท่าน พอมีประตูแล้วก็มีหน้าต่างนะฮะ 10 คูณ 10 ก้อนคูณ 4 เนาะ คูณ 4 เท่ากับ 40 ก้อน จากนี้มานี่นะใช้ 40 ก้อน ลบหน้าต่าง หน้าต่างประมาณสักเมตรเนาะ เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งก็ลบหน้าต่างออกประมาณห้าก้อนเนาะ อันนี้เสานี้จากนี้ 40 ฝั่งโน้นไปโน้นก็ 40 เป็น 80 เนาะ เป็น 80 พอ 80 ปุ๊บ ด้านหน้านะ 80 แล้ว 13 คูณ 4 ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ 52 ก้อนนะ 52 52 คูณ 2 เท่ากับ 104 บวก 80 นะฮะ อันนี้คือสั่งแบบไม่ลบนะฮะทุกท่าน อันนี้คือไม่ได้ลบประตูหน้าต่าง ถ้าสั่งแบบเต็มๆ เลยสี่ก้อนนะฮะ ใช่ไหม เราสี่ก้อนนะ เดี๋ยวผมไปวัดดูก่อนว่าสี่ก้อนมันสูงแค่ไหนนะฮะ 184 อันนี้คือแบบค่าเฉลี่ยแบบเต็มๆ ไม่หักประตูหน้าต่างนะฮะ เดี๋ยวลองคำนวณสี่ก้อนดู สี่ก้อนเนาะ มันเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ลืมแล้ว ถ้าเราก่อขึ้นไปสี่ก้อนมันจะสูงประมาณไหน ปกติเราก่อสี่หรือห้า 19 เนาะ 19 19 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่ สี่เนาะ สี่ก้อน เดี๋ยวคำนวณดูนะทุกท่าน 76 เดี๋ยวลองดู 76 มันสูงแค่ไหน นี่ 76 บวกปูนเข้าไปอีกก็ประมาณนี้ โอ้ สี่ก้อน ถูกต้องแล้ว สี่ก้อน ต้องใช้อิฐบล็อกทั้งหมด เท่าไหร่เมื่อกี้นี่ 184 เนาะ 184 184 นะทุกท่าน 184 เราก็เอาสัก 180 เนาะทุกท่าน เพราะว่าเรายังไม่ได้หักหน้าต่าง 180 เนาะ นะฮะ 180 อ่ะ พี่ชายคนบ้าเห็ดอีกคนหนึ่งก็มานะทุกท่าน
เสกเลย
อ่ะ เบื้องต้นนะฮะ ก็มาครบแล้ว ก็รอขัดนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันหมาดสักหน่อยแล้วค่อยเปิดหน้าปูน ให้มันแห้งเร็ว
เว้ย แต่รู้โทษจะมาสดกับพวกอะไรเลย
เบื้องต้นก็อิฐบล็อกนะ 180 ก้อนนะ ถ้าไม่หักอะไรเลยก็ 184 นะ เดี๋ยวผมจะสั่งอิฐบล็อกมานะทุกท่าน 150 ก็ยังไหวนะจริงๆอ่ะ สั่งแค่ 150 ก็โอเคอยู่นะ เออ 150 160 เนาะ 60 70 80 นะ หักออกไป 20 เหลือ 170 นะ สั่งมา 170 ก็พอนะ เพราะถ้าเราหักประตูกับหน้าต่างแล้ว ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ 160 นะทุกท่าน นะ 160 ก้อนนะ เพราะที่บ้านมันมีอยู่ไง ที่บ้านมีอีกนะ ถ้ามันไม่พอ จริงๆ เอาแค่ 150 ก็พอแล้วนี่ นะ อ่ะ สรุปว่าเดี๋ยว 160 แล้วกัน เผื่อมันขาด นะ 160 ก้อนนะ เพราะทั้งหมดเราต้องใช้ 184 ถ้าไม่มีประตูหน้าต่างเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะสั่ง 160 นะ 160 ก้อนนะทุกท่าน นะ ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่าน สวัสดีครับ